สบายดีพี่น้องมาพอกับสองสาวแคปากเซคือเก่า เนาะพี่น้องวันนี้สาวแคปากเซสิพามากินยำหมักม่วงเนาะจ้ะเนาะ เด้อแสงก็คือจังหวะอันแห้งกันพี่น้อง สาวแคต้องยับมาเผยก่อนหน่อยหนึง แสง นี่นะพี่น้องสาวแค่ยำหมักม่วงบางนึงสาวแค่ก็บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งนำกันแบบฮ้อนอันนี้พี่น้องฮ้อนฮ้อนเนาะอยู่บ้าน นอกคอกหน้านี่คือจะว่าฮ้อนแห้งค่ะ อันนี้ก็สี่โมงสิบกว่านาทีแล้วพี่น้องก็ยังฮ้อนแดดแห้งแห้งฝั่งลาวเนาะฝั่งลาวแดดแห้งหลายพี่น้อง มื้อนี้สาวแขกก็บ่ได้พาไปเลาะทางไหนเนาะบ่ได้พาไปขุดนั่นขุดนี่มื้อนี้สาวแขกพามากินส้มบักม่วงเนาะ อืมยำบักม่วงสาวแขก ยำบักม่วงหน่วยใหญ่ๆลูกใหญ่ๆให้พี่น้องโอ้คักอันนี้สาวแขกยำยำนี่ก็สาวแขกใส่ไปก็ พริกเนาะ แล้วก็สิเป็นข้าวคั่ว เป็นนัว น้ำปลาแดกพี่น้อง <laughs> แล้วก็น้ำตาลใส่น้อยหนึงเนาะพี่น้องสักแค่ก็คนๆถือว่าแซ่บหลายเนาะ ก็เลยพาพี่น้องมากินนำกัน สักแค่ว่าสิอาดให้พี่น้องเบิ่งตอนสักแค่เฮ็ดเนาะฮ้อนแห้งหลายพี่น้องซะเหือสักแค่เหือแตกเหือแตก มาเด้อพี่น้องนี่เนาะมากินยำหมกม่วงสักแค่นำกัน อืม บรรยากาศร้อนๆนะพี่น้อง จะแค่สั้นเขาถึงจะกินคักดีเนาะ เออที่พี่น้องก็ถามเขามาก็อยากรู้ว่าฟังลาว แถวบ้านซะแค่มีคนติดเสือบ่เนาะ เสือ โควิด สิบเก้านะจ๊ะเนาะ แต่บ่มีคนติดเนาะ บ่มีคนติดแต่ว่า ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าแถวเวียงเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง เวียงจันทน์มีคนติดแต่ว่าบ่ฮู้คือกัน ว่าติดอีหลีหรือบ่เนาะซะแค่ก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องโอ้ยแมงวันมาตอมปลาแดก แต่อยู่บ้านซะแค่เริ่มเก็บโตแล้วพี่น้อง ถ้าไผลงมาเวลานี้เนาะ เวลานี้เขาก็ให้เก็บโตไปอยู่ไร่อยู่นานะพี่น้อง แต่ว่าซะแค่ลงมาหั่นเขาก็แค่ประกาศซื่อๆเนาะว่า ให้เก็บโต ก็บ่ได้ให้ออกอยู่ไร่อยู่นาก็อยู่เรือนเนาะแต่บ่อยากให้ไป ซุ่มรุมกับหมู่หรือว่าไปกินเป็นหมู่เป็นฝูงเนาะพี่น้องบ่อยากให้ไปแบบ นั่งกันหลายๆคนนะพี่น้อง ซะแค่ก็ บ่ได้ออกไปหลิ้นกับหมู่เนาะ ก็ส่วนมากก็สิอยู่เรือน บ่อยู่เรือนก็ไปเรือนพี่สาวเนาะไปเรือนเอื้อย นอกจากนั้นก็มานั่งกินส้มผู้เดียวจังซี่ล่ะพี่น้อง มาคุยกับพี่น้องนะ อยู่ฝั่งไทยสาวแคก็ฟังข่าวตลอดนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคนติดนี่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ สาวแคก็ส่งกำลังใจให้เด้อ สิเป็นฝั่งกทมนะพี่น้องเนาะก็ ดูแลตัวเองแล้วก็ถ้าผู้ใดเป็นแล้วก็ให้ อันนี้เนาะพี่น้องเนาะปิดปากหรือว่า บ่ก็ รักษาขอให้หายไวๆเนาะพี่น้องเนาะ สาวแคอวยพร แล้วก็ถ้าผู้ใดบ่ทันติดเนาะพี่น้องเนาะก็ป้องกันดีๆเนาะ พยายามปิดปากปิดหยังเพราะว่ากรุงเทพก็ยินข่าวเพิ่มเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะสาวแคก็ อุกใจหลายแบบ เป็นมานี่ ยากเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถือว่าก็เพิ่มขึ้นทุกคนนะพี่น้อง ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องฝั่งไทยเนาะสู่ผู้สู่คนขอให้ หายพ้นจากโรคโควิด สิบเก้า เลยจ้ะเนาะ ขอให้หายพ้นไปไวๆนะพี่น้องเนาะ จะได้ก็สิสู้ไปนำกันพี่น้องสู้ๆเนาะสู้ไปนำกันเด้อพี่น้องฝั่งไทยของสาวแคเนาะ สาวแคก็ ว่า จะได้ก็ต้อง โรคนี่ก็ต้องหายไปเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะ สาวแคสิมักข่าวกทมนะพี่น้อง อยู่ฝั่งไทยสาวแคมักฟัง จะได้ก็ขอให้สู้ๆนะพี่น้อง พี่น้องฝั่งไทยหรือว่าสิเป็นอีสานนะพี่น้องเนาะ และก็สาวแคก็อุกอ่างใจก็ อุกอ่างใจคือกันก็คือสาวแค อืมคือแต่ก่อนสาวแคก็ไปเฮ็ดงานกทมเนาะ สาวแคเฮ็ดงานกทมสาวแคลงมาจากกทมแล้วก็ อีกอย่างสาวแคก็เช่าห้องไว้พี่น้อง เช่าห้องอยู่กทมเนาะ สาวแคก็ลงมาสิสาวแคก็โลกอิหยังไว้เรียบร้อยบัดนี้ ได้ยิน ข่าวออกมาว่าให้ได้ยินว่าเขาสิเปิดผลเดือนห้านะพี่น้องเนาะเดือนห้า แต่ว่าสาวแคก็ต้องจ่ายค่าห้องไปทุกเดือนทุกเดือนเนาะสาวแคก็อาจสิบ่มีเงินจ่ายพี่น้องมาบ้านก็มีแต่ใส่จ่ายใส่จ่ายบ่มีเลยเนาะ เงินสิขึ้นไปกทมจักสิมีหรือบ่นะพี่น้องเอ้ยสาวแคก็ คิดอยู่เนาะ สิบ่มีเงินขึ้นกทมนะ แล้วก็ค่าห้องต้องเสียทุกเดือนเนาะ แล้วก็คนลงมาหลายพี่น้องหลายก็โทษสิ คนลาวเกือบมาหมดนะพี่น้อง หลายอีหลีแต่ว่าหมู่บ้านสาวแคนี่ บ่ค่อยสิเห็นคนมาแต่ไทยเนาะส่วนมากเขาเจ้าก็อยู่เรือนไผเรือนมันพี่น้อง มีแต่ ลงวัดเนาะไปใส่บาตรน่ะก็สิมี แต่ก็มีก็คนบ่หลายเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าก็ บางคนเขาเจ้าก็บ่ได้ออกจากเรือน ว่าสาวแคกินสิหมดอยู่เว้ยพี่น้อง <laughs> หลายหลายเต็มถ้วยนะ แม่สาวแคย่างมาเห็นโอ้แม่สาวแคมา ก็กินส้มเก่งแต่ว่าซั่น เต็มถ้วยกินหมดอยู่บ่วะ <laughs> เห็นแต่น้ำปลาแดกพี่น้อง พี่น้องอาจสิบ่เห็นเนาะเพราะว่า อีหยังนั้นมันสิเหี่ยพี่น้อง แต่ว่าคือสาวแคอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปตลาดสุกุมาพี่น้องแบบ ร้านร้านรถหรือว่าสิเป็นร้านค้าต่างๆเนาะส่วนมากก็ปิดหลายพี่น้อง เปิดก็บ่ค่อยหลายเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าคนก็บ่มีย่าง แล้วก็ เวียดเวียดย้านแรงพี่น้องเวียดเวียดจีนนี่เนาะแบบเขาเจ้าย้านแรงนะเขาเจ้าแบบขายของก็ต้องโทรเนาะถ้าไผมีเบอร์โทรก็ต้องโทรแล้วก็ว่าสิเอานั่นเอานี่เพิ่นก็ มาปลงให้เนาะเราก็วางเงินไว้ให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปในในเรือนเพิ่นแล้วก็ เราก็ไปเอาเนาะพี่น้อง แบบบ่กล้าเนาะ เพิ่นก็ เห็นคนลงมาแต่ไทยเพิ่นก็แฮ่งย้านนะพี่น้อง แบบเพราะว่าได้ยินข่าวแต่อยู่กอทอมนะพี่น้องเพราะว่า ผู้ใดก็บอกว่าคนลงมาจากไทยก็ย้านติดเชื้อนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ไปตลาดสุขุมาก็บ่ค่อยอยากไปปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าคนก็บ่ค่อยมีแล้วก็คิดย้านแหน่เนาะ ต่างคนต่างย้านกันนะแบบเห็นหน้ากันแล้วก็ย้านกันเนาะ บ่อยากย่างใกล้กันนะพี่น้อง เพราะว่าเราก็ย้านติดเขาเขาก็ย้านติดเรานะ <laughs> มามาพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆเด้อ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่เขามาให้กำลังใจสาวแขเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจสาวแขแล้วก็ กดติดตาม แต่ก่อนตอนสาวแขอยู่กทมเนาะคนติดตามสาวแขก็ อืม โอ้ยเพชรเพชรเพชรห้าพันนะพี่น้องห้าพันหรือว่าสามสิบกว่านี่แหละเนาะ แต่ว่าสาวแคมามาบ้านกะถือว่าติดตามก็ได้หลายเลยเนาะพี่น้องสาวแคก็ดีใจหลายหลายเนาะ ตอนนี้สาวแคก็ได้ห้าพันหรือว่าแปดร้อยกว่าเลยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้สาวแคก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะเพราะว่าสาวแคก็ ต้องแบบอัดคลิปไว้อัดคลิปไว้เนาะพี่น้องแล้วก็ สิเอามาลงบาทเดียวเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่า สาวแคมาบ้านก็ใช้จ่ายหลายบ่ว่าสิซื้อบักพริกปิ้งนัวเนาะแต่ว่าพริกก็พริกเอื้อยดอกแต่ว่าเก็บของเอื้อยแล้วก็เกรงใจเนาะก็ซื้อกินนำเพราะว่าสาวแคก็บ่ได้ปลูกเพราะว่าสาวแคขึ้นไปกทมเนาะพี่น้อง แล้วก็คือแบบนี้แหละสาวแคลงมาแล้วก็บ่มีพริกบ่มีหยังกินเนาะก็ต้องซื้อหรือว่าสิเป็นบักพริกปิ้งนัวเกลือเนาะพี่น้อง แต่ว่าปลาแดกนี่ปลาร้านี่แม่สาวแคเฮ็ดเองมีเนาะพี่น้องแต่ว่าที่เหลือหั้นก็ต้องซื้อกิน แล้วก็ เงินออกคุมื้อก็ต้องมีเงินออกเนาะถ้าบ่มีเงินออกก็บ่มีแนวกินพี่น้องถ้ามีแนวกินก็หรือว่า ไปเยื่องกบเยื่องเขียดแค่นะกบก็บ่ได้เขียดก็บ่ค่อยได้ได้แต่เขียดน้อยหั้นแหละเนาะคือสาวแคให้เบิ่งเนาะพี่น้องก็ได้ประมาณนั้นเขาเจ้าก็ไปหาขุดจิรอจุจีเพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละคาบมันก็ต้องมีสามคาบเนาะพี่น้อง ถือว่าหากินแบบลำบากเลยเนาะ บ้านนอกของเราก็สิเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง อยู่กทมก็ยังไคเนาะแบบได้เฮ็ดงานก็มีเงินซื้อกินนะพี่น้องเนาะเงินเข้า อยู่พีๆบ่มีเงินเข้าเด้พี่น้อง เฮ็ดงานอยู่ไสก็มีบ่มีเนาะบัดทุ่งว่าสิไปเฮ็ดงานเฮ็ดเรือนเรือนเขาเจ้าเขาเจ้าจ้างแบบ เขาเจ้าลงมาจากกทมหมดแล้วเขาเจ้าก็บ่มีเงินจ้างไงพี่น้องเพราะว่าเขาจะอาศัยแบบหาเงินอยู่กทมเนาะแล้วก็มาสร้างบ้านมาเฮ็ดเรือน แล้วก็ ถ้าบ่มีงานจากกทมก็ถือว่าแต่ละคน ก็บ่ค่อยสิมีเรือนก่อเนาะพี่น้องเนาะ มีเรือนก่อก็ มีมาจากกทมเนาะขึ้นไปกทมแล้วก็เฮ็ดก็สิมีเฮ็ดเรือนก่อเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหลายๆอย่างเนาะก็ได้เงินจากกทมเนาะพี่น้องถ้า เป็นแนวนี้เขาเจ้าก็แต่ละคนก็อุกอั่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าสาวแคมาเองเองมานี่เนาะสาวแคก็ยังคิดฮอดเจ้เลาเลยเพราะว่าตอนหั้นเลาก็บ่รู้ว่าห้างสิได้ปิดหรือบ่ปิดเด้อพี่น้องแล้วก็ซื้อของมาหลายอย่างซื้อผักซื้อหยังเพราะว่า ผักอิหยังสิหมดสาวแคก็สั่งสั่งแล้วเนาะแล้วก็เอามาเด้พี่น้อง บัดนี้ หลังจากมันเป็นสิเนาะแล้วยิน ข่าวที่มื้อสาวแคมาวันที่ยี่สิบสองเนาะพี่น้อง วันที่ยี่สิบสองมาสาวแคจำก็บ่ค่อยได้เนาะ <laughs> นั่นแหละเดือนสามวันที่ยี่สิบสองนี่แหละประมาณนี้ สาวแคก็ มา ก็ได้บอกเจกระทันหันใส่มือตอนสาวสะแขกก็ไปเฮ็ดงานคือสะแขกอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแหละไปเฮ็ดงานว่าพ่อไปก็บ่เห็นคนพอคนเนาะแล้วก็ก็เลยโทรบอกเจว่า อืมคือบ่เห็นคนมาเฮ็ดงานเนาะ รปภเพิ่นก็ถามหั้นแหละ บัดนี้ ห้างเพิ่นปิดพี่น้อง ห้างปิดก็เลย พากันกลับมาเนาะกลับมาเพิ่นว่าสิบเอ็ดโมงพากันไปเก็บร้าน เพราะว่าบ่ได้ขายแล้วห้างบ่ได้เปิดเนาะพี่น้องห้างบ่ได้เปิดแน่นี่โอ้ย เฮ็ดใจเนาะก็เลยว่าซอแขกก็ต้องอุกอังใจฟังข่าวกับว่าด่านลาวสิปิดเนาะ คนออกข่าวสิบ่ได้ซอแขกก็ต้องจำเป็นแบบ โทรหาเจเนาะบอกเจว่า จะได้ก็จำเป็นเนาะเจก็เลยว่าขอเงินเจเนาะ <laughs> ขอเงินเจเจแล้วก็ใจดีเนาะพี่น้องแล้วก็ว่าเข้าใจเนาะแล้วก็เข้าใจเฮาก็เข้าเข้าใจเจคือกันเพราะว่าเจแล้วก็ พี่ลูกน้องแล้วก็หลายมีแต่คนลาวนะพี่พี่น้อง ทุกคนเขาจะก็อยากกลับบ้านคือกันเจแล้วก็เลยว่าเออจังได๋ก็ให้ผู้ละ สามพัน มาก่อนเนาะพี่น้อง บัดนี้เราสิโอนมาทีหลัง แล้วก็ให้สามคนอ๋อคนละ ห้าพัน เนาะพี่น้องเออแม่นแล้วคนละ ห้าพัน สักบ่ทุ่งได้หาสักแค่ได้หาก็เลยจะว่าได้เดินทางกลับบ้านเลยภายในมื้อนั้นเนาะพี่น้องวันที่ยี่สิบสองหั้นแบบกระทันหันสักแค่ก็ย้านแบบกลับบ่ได้แบบ คือสักแค่ไลฟ์สดลงหั้นแหละเนาะอ๋ออัดวิดีโอลงเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องไม่ได้บ่ได้ไลฟ์สด แล้วสักแค่ก็คิดย้านคิดย้านเนาะตอนนั้นก็จักเป็นใจแบบอุกอังใจอีหลีเนาะพอได้ลงมาจังซี่แล้วก็ อุกอังใจฟังไทยแล้วก็จักสิเป็นจังไดมาจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะได้ก็ขอให้สู้ๆเนาะพี่น้องเนาะแต่สักแค่ก็ออกมาให้กำลังใจพี่น้องฟังไทยเด้อหรือว่าสิเป็นฟังอ่า สหรัฐเนาะประเทศสหรัฐหรือว่าสิเป็นฝั่งจีนเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้สู้ๆแต่ว่าฝั่งจีนก็ว่าหายแหละเนาะก็เออดีใจนำเนาะดีใจนำหลายอ่ะสำหรับคลิปนี้สักแขกก็สิขอจบคลิปแล้วบ่หลายพี่น้อง <laughs> งอนก็มาตอบเนาะ สำหรับคลิปนี้สักแขกก็สิขอจบคลิปถ้าใครมาคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสักแค่นั้นเด้อไปแล้วจ้าบ๊ายบาย สบายดี